สวัสดีครับผมนะวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review นะครับขอนำพาทุกท่านมาพบกับตัว MSX Grom นะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินครับวันนี้นะฮะก็จะนำพาทุกท่าน มาชมมาดูเรื่องสีนะครับเนื่องจากว่าเราลงไปก่อนหน้านี้ก็จะมี สีแดงนะครับแล้วก็ตัว ABS นั่นก็คือสีเทาวันนี้ เป็นรุ่นธรรมดานะครับนะฮะก็จะรุ่นธรรมดาก็จะมีสีน้ำเงินนะครับสีแดงสีดำนะครับวันนี้ก็เลยมาให้ดูสีน้ำเงินกันแล้วกันนะครับในส่วนของตัว MSX Grom นี้จะมีจุดแตกต่างจากตัวเดิม ยังไงนั้น มาชมกันเลยครับจุดแรกนะฮะก็คือระบบของตัวเครื่องยนต์นะฮะไม่ใช่ว่าใหม่นี่ไม่ใช่ว่าตัวเครื่องยนต์นี้เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์คือยังเป็น 125 ซีซีนะครับจ่ายน้ำมันด้วยระบบของหัวฉีดก็คือ PGM FI นะครับแต่ว่าเครื่องยนต์นี้นะครับ ลูกสูบจะเล็กลงแต่ว่าระยะชักจะยาวขึ้นนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือที่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตำแหน่ง การวางของเรือนลิ้นเร่งนะครับก็คือระบบของตัวหัวฉีดฮะสังเกตถ้าอยู่ฝั่งนู้นจะเห็นชัดนะฮะเดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ ตัวหัวฉีดนะครับ นี่ฮะมันจะอยู่ลักษณะว่าฉีดเข้าห้องเผาไหม้ได้ตรงๆนะพูดง่ายๆนะครับก็คือปรับตำแหน่งองศาการฉีดน้ำมันเข้าเครื่องเข้าห้องเผาไหม้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะมีตัว ฉีดน้ำมันเข้าใต้ ไอ้ลูกสูบนะครับทำให้การหล่อลื่นและก็ระบายความร้อนได้ดีและทำให้กำลังไม่ตกนั่นเองแล้วก็ที่ตัวบอกว่าระยะชักยาวแล้วก็ลูกเล็กจะทำให้อัตราการออกตัวไม่ว่าการเร่งหรือว่าอัตรารอบสูงมันก็จะทำให้ เครื่องยนต์ไม่ตกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็คือทาง Honda ก็บอกว่ารูปแบบของเครื่องยนต์ใหม่คือออกมาประมาณนี้ฮะก็คือลูกเล็กชักยาวนะทำให้ระบบอัตรากำลังอัดต่างๆจะดีนั่นเองนะฮะก็คืออัตราการ กำลังอัดนั่นก็คือ10:1นะครับโอเคฮะในส่วนนี้และตัวเครื่องยนต์ส่วนที่เพิ่มเติมมาอีกคือระบบของเกียร์นี่คือถ้าเป็นตัวเดิมจะอยู่ที่4เกียร์นะครับแต่ตัวนี้ฮะเป็นรถมินิไบค์ก็คือรถสปอร์ตแบบขนาดเล็กนะฮะรถระบบคลัตช์มือนะครับ ระบบเกียร์จาก 4 มาเป็น5เนี่ยนี่ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งฮะที่คนที่ชอบแบบมินิไบค์นะครับก็คือระบบเกียร์เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาในตัวของเครื่องยนต์ 125 ซีซีของ MSX Grom นะครับนะฮะนี่คือตัวของเครื่องยนต์ส่วนในตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมก็คือตัวโครงสร้างหรือว่าตัวถัง นะฮะทาง Honda บอกว่าออกแบบมาเป็นเฟรม 2 ชิ้นนะครับทำให้เวลาเราจะตกแต่งส่วนใหญ่นะฮะวัยรุ่นก็คือจะไปตัดท้ายใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ก็คือทาง Honda ออกแบบมาให้เราถอดชุดท้ายออก แล้วก็เสริมอะไรแต่งที่อาจจะตกแต่งแบบให้ท้ายเบาะสั้นอะไรประมาณนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองฮะก็คือเป็นเฟรมใหม่ก็คือเป็น 2 ชิ้นนะครับโอเคครับในส่วนของเฟรมก็คร่าวๆประมาณนี้ และระบบที่มันเพิ่มเติมที่เรามองแล้วเห็นได้ชัดเจนก็คือระบบไฟ ไฟนี่คือ LED แน่นอนครับยังเหมือนเดิมครับเป็นระบบ LED แต่ว่ารูปโฉมครับถ้าเป็นตัวนี้ฮะมันจะเป็นแบบเต็มนะฮะนี่ถ้าเป็นตัวเดิมนั้นจะเป็นเหมือนเป็น 2 ชั้นนั่นเองนะครับสองชั้นเหมือนมีตัวคาดนะฮะเป็นตัวคาดกลาง แต่ตัวนี้คือเปิดกว้างเลย แต่ก็เป็น 2 ชั้นเหมือนเดิมครับก็คือบนกับล่างนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็น 2 ไส้นะฮะในตัวบนก็2ข้างล่างนี่ก็2นะครับแต่เป็นระบบไฟ LED ซึ่งคาดว่านะฮะระบบไฟ LED นี้ก็คือความสว่างชัดนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะฮะที่ใช้ของตัว LED นะครับส่วนระบบไฟเลี้ยวครับนี่ฮะไฟเลี้ยวดูออกมา ด้านข้างจากเรือนไมล์นะครับก็คือเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็เป็นตัวสีดำครับมาดูที่ ระบบเรือนไมล์เลยก็แล้วกันครับตัวระบบเรือนไมล์นะฮะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลที่เป็นแบบออกสไตล์แบบมินิไบค์แบบรถบิ๊กไบค์เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาแตกต่างจากตัวเดิมนะฮะก็คือตัว MX ตัวรุ่นก่อน นั่นก็คือระบบไฟ shift light ไฟ shift light ก็คือไฟ บอกตำแหน่งการเปลี่ยนเกียร์หรือว่าไฟเตือนไม่ใช่บอกตำแหน่งนะก็คือไฟเตือนตำแหน่งการเปลี่ยนเกียร์ถ้าเราตั้งไว้ที่ 6,000 รอบนะฮะ ถ้าเร่งเครื่องถึง 6,000 รอบปุ๊บไฟตัวนี้มันจะกระพริบขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะเหมือนการลากเกียร์นะพูดง่ายๆนะฮะแต่นี้ก็คือเป็นการเตือนเป็นการแจ้งให้เห็นโดยสายตานะครับอาจจะกระพริบขึ้นมานะฮะมาที่ระบบของตัวไฟท้าย ไฟท้ายก็เช่นกันครับเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็แยกส่วนออกมาเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับโดยทรงของไฟเลี้ยวนะครับนะฮะยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ลักษณะรูปร่างลักษณะนะฮะเหมือนกับตัวไฟเลี้ยวหน้านะครับก็ คล้ายๆกันนะครับแล้วก็มาด้านท้ายสุดๆเลยนะฮะก็จะมีตรงนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายด้วยนะฮะแล้วก็มาที่ Eco Sticker ทาง Honda นะครับบอกว่ารถคันนี้รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 66.7 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นเองนะครับก็ถือเป็นมาตรฐานของHonda นะครับที่แจ้งมาใน Eco Sticker นี้นะครับและตัวนี้ก็คือระบบของโช้คนะฮะก็คือไม่แตกต่างจากตัวเดิมนะฮะโช้คหน้าโช้คหลังยังเป็นแบบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าโช้คหลังนะเป็นแกเป็นสปริงสีดำตัวโช้คหน้าก็เป็นโช้ค upside down ก็คือโช้คหัวกลับนั่นเองเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ นี่คือตัวของ ระบบรองรับน้ำหนักก็คือตัวโช้คส่วนท่อไอเสียเขาบอกว่าเป็นแบบ slip on นะครับก็คือเป็นตัวใหม่ อันนี้ก็คือออกมาสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์ naked นะครับแล้วก็ แยกได้นะฮะก็คือสามารถ เปลี่ยนจุดนี้ได้ฮะก็คือถอดตรงปลายท่อออกไปได้นะครับเขาเรียกว่า slip on slip on ประมาณนี้ฮะก็คือออกสไตล์ naked นะครับ นะครับตรงปลายท่อนะดูเป็นสีบรอนซ์ โอ้โหเหมือนเหล็กเลยนะฮะแข็งเลยครับแข็งโป๊กเลยนะครับ ตัวยางครับลงมาที่ยางโอ้โหยางนี้หน้ากว้างนะครับน่าจะยึดเกาะถนนนี่ก็น่าจะโอเคนะฮะอันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับหากท่านไหนนะครับมีข้อ ซักถามหรือว่ามีข้ออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถเม้นมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะบางคนอาจจะมีประสบการณ์ในการใช้งานอยากจะพูดคุยกันได้นะฮะเม้นมาใต้คลิปนะครับตัวยางหน้ายางหลังนะครับก็เป็นขนาดโอ้โหใหญ่นะครับแต่ว่าล้อแม็กนะฮะสี รถสีน้ำเงินนะครับจะเป็นโทนล้อแม็กสีดำนั่นเองนะครับ ระบบของตัวอื่นๆนะอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ด้านข้างนะครับ fairing ต่างๆ ทาง Honda บอกว่าตัวนี้ฮะจะตกแต่งได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสังเกตนะฮะจะมีน็อต3ตัวนะฮะอันนี้ก็ถอดข้างมาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ถอดออกมานะครับโดยการใส่อะไรตกแต่งเข้าไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะโดยการตกแต่งนั้นมี 3 สไตล์นะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะฮะออกมาเป็นสไตล์วิบากก็คือแบบ motard motard ก็คือแบบลุยๆแบบทางเรียบนะครับแล้วก็แบบวิบากแบบลุยๆคลาสสิกนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ adventure แบบลุยๆแบบโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ ตรงนั้นก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะแต่อันนี้ก็คือเอามาให้เห็นในตัวแบบ standard ก็คือตัวแบบเดิมๆนะฮะไม่ได้ตกแต่งนะครับโอเคนะฮะนี่คือตัวสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่ก็ถือว่า ความชื่นชอบแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีแดงที่เราลงไปก่อนหน้านี้ ทุกท่านสามารถย้อนดูคลิปเราก่อนหน้านี้ได้นะครับ นั่นก็คือสีแดงนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวท็อปก็คือตัวสีเทารุ่น ABS นะฮะอันนั้นก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยให้ดูสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ในรูปลักษณ์ลักษณะก็โอเคครับ วันนี้ ทางช่อง Motorcycle Review ก็มีโอกาสได้นำสีน้ำเงินมาให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ หากท่านใดมีข้อซักถามเออไม่ใช่ซักถามเนาะมีข้อแลกเปลี่ยนนะฮะเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยครับ หรือว่าเข้ามาชมแล้วชื่นชอบ ก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะหรือว่ากดติดตามนั่นเอง และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองฮะสำหรับวันนี้ทาง Motorcycle Review ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ